เรื่องเช็คนะครับ
ครับ
มีรายงานจากสมาคมธนาคารไทยนะมีหนังสือประกาศให้ธนาคารพาณิชย์นะครับชี้แจงลูกค้าให้รับทราบนะครับการสั่งจ่ายเช็คนะฮะโดยการหลีกเลี่ยงการแก้ไขข้อความไม่ว่าจะเป็นข้อความเรื่องเงิน
ครับ
เรื่องตัวชื่อที่จะสั่งจ่ายเนี่ยนะฮะแล้วก็ให้เพิ่มความระมัดระวังในการสั่งจ่ายเช็คด้วยนะฮะเนื่องจากว่าอะไรครับ มี Facebook คนหนึ่งฮะ
กับเชื่อ
ชื่อว่าคุณอามิตจาวลานะนี่ฮะเดี๋ยวขึ้นมาแล้วฮะ
ครับ
Facebook ของคุณอมิตจาวลานะฮะระบุเมื่อวันที่ 28 กันยายน 61 บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทนะครับแล้วก็จ่ายเช็คไปนะฮะแต่ปรากฏว่าลูกค้าทวงถามมาว่าทำไมเงินไม่ได้ทั้งที่เงินถูกตัดบัญชีไปแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าไปตรวจสอบครับโอ้โหเนี่ยฮะ เช็คเนี่ย ถูกปลอม
ครับโดยพนักงานบริษัท
โดยพนักงานบริษัทของตัวเอง
ครับ
สูญเงินไป8 ล้านบาท ทางสมาคมธนาคารไทยเขาเลยมีมาตรการนี้นะลุง
ครับก็เลยต้องออกหนังสือชี้แจงไปยัง ผู้ประกอบการธนาคารไทยแล้วก็สถาบันการเงินทั้ง36แห่งนะครับ
ครับ
ให้เน้นย้ำ ดูแลลูกค้าว่ากรณีที่มีเคสมีเช็คถูก ขูดแค่ตัวเลขหรือว่าแก้ข้อความใดๆเนี่ย ให้ถือว่าเป็นเช็คเสีย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
คือปกติเนี่ยเวลาจ่ายเช็คเนี่ย
ครับ
ทำได้
ทำเมื่อก่อนทำได้แก้ขูดแค่
ก็คือสมมุติว่าเอ้ย ชื่อคนผิด
ใช่ครับ
ขีดไปแล้วก็เขียนใหม่แล้วก็เซ็นกำกับไป
อ่า ครับ
โดยลายเซ็นเนี่ยต้องให้ตรงกับลายเซ็นเช็คก็คือเจ้าของบัญชีหรือว่าเรื่องเงิน
ถูกต้อง อืม
ครับ
ครับตัวเลข
นะอย่างคุณเติ้ลเนี่ยจะจ่ายเช็คให้หัวหน้าลุง200 ล้านอย่างเงี้ย
ครับ
ไปเขียนผิดเป็น200 บาทเงี้ยอาค่าได้เปลี่ยนเป็น200 ล้านได้
อ่าใช่ใช่เมื่อก่อนได้
เมื่อก่อนนะ
แล้วก็เซ็นกำกับไป
ครับ
เมื่อก่อนอนุโลมไม่ได้แล้วเพราะว่ามีการทุจริตกันเยอะมาก
แต่ทีนี้นี่
แล้วก็ทางธนาคารก็ให้มีผลบังคับใช้ ในวันที่1 กุมภาพันธ์นี้
1 กุมภาพันธ์นี้เลยต้นเดือนหน้านี้เลย
ครับ ต้นเดือนหน้า
เนี่ยฮะ
แต่ถ้าประชาชนก็ต้องเข้าใจด้วยว่าทีนี้ไม่ได้แล้วนะต้องชัดเจนถูกต้อง
ก็คือถ้าเขียนผิดก็ฉีกใหม่แต่บางคนเสียดายไงเพราะเช็คมันก็
อ่า จะได้ ต้องไปซื้อเป็นเล่มๆมีเลขที่มีอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ใช้ไปก็รู้แหม
เป็นเล่ม
ซื้อมาแล้วทั้งทีนะใช่ไหม
เพราะนั้นก็ ระมัดระวังเขียนให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง
ครับจริงๆมันก็
ไม่ได้ยากอะไร
ทั้งสองฝ่ายนะทั้งเจ้าของเช็คเองแล้วก็ทั้งผู้ที่รับเช็คด้วยจะได้ถูกต้องไม่ต้องมา แบบเกิดผิดพลาดในภายหลังแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาสูญเสีย
เพราะเขาก็ไม่มั่นใจว่าไอ้การแก้นั้นเป็นการแก้จากเจ้าของ
ใช
บัญชีโดยต่รงหรือเปล่าหรือว่าไอ้คนรับไปเนี่ยไปแก้เอง
ครับเพราะว่าคิดว่าเช็คเนี่ยก็ต้องอยู่กับเจ้าของอยู่แล้วก็เวลาไปขึ้นใช่ไหมก็น่าจะถูกต้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเกิดกระบวนการขึ้นมามีเกิดความเสียหายทางรัฐบาลก็
อะไร
ทางธนาคารก็ออกมาป้องกันดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ครับ
ครับ